รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ เลขไมล์แค่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันออปชั่นแน่นๆ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครมองหารถใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ สภาพสวยบอดี้เดิมๆทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน แถมคันนี้นะคะเขาเปลี่ยนจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะลูกค้า เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ บอดี้เดิมทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน คันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆด้วยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ค่าตัวเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ เงินเดือน หมื่นหกพัน ขึ้นไปออกคนเดียวได้เลยนะ ลูกค้าคันนี้ให้ชุดแต่งมารอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนป้ายนี้เลย สองขอไข่กอไก่ ห้าสองแปด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มนะคะ มีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าปกติของรถมือสอง แต่ถ้าชนหนักเข้าโครงสร้างไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยนะคะคันนี้กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาห้ามพลาดเลยนะ ตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลาง ช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ไฟเลี้ยวติดให้ตรงแก้มข้างรถกระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ ลูกค้าติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย มือจับประตูสี่ด้านนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจสำรองครบนะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลย ส่วนภายในของรถคันนี้นะคะ คุมโทนสีดำไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งาน ออปชั่นให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำด้านข้างมาให้ด้วย พวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะลูกค้า ไมล์หกหมื่นเก้าพันโล ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะนี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ แถมเจ้าของเดิมเขาติดจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะลูกค้า เชื่อมต่อบลูทูธแชร์ Wi-Fi ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้เลย ระบบนำทาง Navigator มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าติดออปชั่นเสริมมาให้ครบเลยนะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าขับขี่ใช้งานง่ายๆเลย ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ที่บังแดดสองฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะสำหรับเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนสติกเกอร์มอกมีติดที่เห็นชัดเจนเลยนะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันแปดร้อย ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดส จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคานะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้หนึ่งฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้ตัวเบาะนะคะ ข้อดีของ Honda นะเขาสามารถพับเบาะได้ แล้วเวลาพับเบาะของรถ Honda นะคะ เขาจะได้เป็นระนาบเดียวกันกับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ บอดี้ระนาบเดียวกันเลยนะพับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้หรือว่าสายปิกนิกเนี่ยคือพับเบาะนอนได้เลยนะ บอดี้เขากว้างนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะลูกค้ามีเห็นชัดเจนนะ ตีลังกาพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่ง เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียน สาม ตัวสวยๆเลย เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีมาให้ สองตำแหน่งโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม ตัวกระจกด้านหลังมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนนะคะเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงาน ไม่มีแตกไม่มีร้าวโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC เรียบร้อยแล้วนะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะ บอดี้ด้านหลังกว้างมากนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลย หรือว่าพับเบาะทั้งสองฝั่งเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้นะคะ โครงสร้างเดิมนะ ไฟท้ายเดิมโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวพวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างของรถนะคะ ลูกค้านี่ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อบอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะลูกค้า เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันโลเท่านั้นเองนะ รถมือเดียวนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย นะ เงินเดือน หมื่นหกพัน ขึ้นไปออกคนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้า สันเหลี่ยมโคมด้านข้างตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีรอยยิ้ม บอดี้เดิมทั้งคัน คุ้มค่าคุ้มราคา ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้เข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ทุกรอบเลยนะคะ แท็กนัดหมายจากศูนย์ Honda มีอยู่นะลูกค้านี่ นัดหมายรอบถัดไปไมล์หกอ่า เจ็ดหมื่นห้าพันโลนะคันนี้เพิ่งเข้าเช็คระยะมาเมื่อเดือนเก้าปีที่แล้วนู่นเองนะคะ ลูกค้านี่สภาพสวยเลยไม่มีรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าห้ามพลาดเลยนะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนแผ่นเพจของรถ มีติดให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กระจกเดิมทุกบานนะคะ โลโก้ Honda มีติดให้เห็นชัดเจนกุญแจสำรองครบนะคะ กับตัว Jazz หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าไมล์หกหมื่นเก้าพันโล สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์ค่ะ